สวัสดีค่ะ ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ VOA Thai นะคะ ดิฉันวัสมนอุจรินทร์และคุณนิติการกำลังวาน และคุณทรงพจน์สุภาผล ก็กลับมาพบกับผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในวันศุกร์ที่ 3 เมษายน 2563 วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะ ที่ต้องพูดอีกแล้วว่าเราก็ทำงานจากบ้านกัน เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ของไวรัสโควิด-19 ที่ระบาดและทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นในสหรัฐอเมริกาค่ะคุณทรงพจน์คะ ตอนนี้ล่าสุดนี่ทราบมาว่าการที่เราต้องรักษาระยะห่างทางสังคมรวมถึงการควอรันทีนหรือว่าการที่ต้องอยู่ที่บ้านเนี่ย ตอนนี้เหมือนได้ยินว่าสถานการณ์ยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เอาอย่างนี้ผมถามก่อนว่าทั้งคุณนิติการและคุณวัสมนเนี่ยทราบไหมว่าประชากรโลกตอนนี้มีจำนวนเท่าไหร่ทั้งโลก
ถ้าเดาๆน่าจะ
หลัก 7,000 ล้านถ้าเดาๆ
ครับ
ใช่น่าค่ะ
ใกล้เคียงฮะก็ตอนนี้ประชากรโลก 7,800 ล้านคนนะฮะตอนนี้ 3,900 ล้านคนเนี่ยอยู่ภายใต้มาตรการกักตัวอยู่บ้านหรือว่า stay at home หรือว่า curfew หรือว่ามาตรการที่เรียกว่า quarantine คือ ทั้งหมดเนี่ยคือรวมๆกันเนี่ย ควบคุมให้ประชากรเนี่ยอยู่ในบ้านซึ่งประเทศต่างๆทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มากกว่า 90 ประเทศเอามาใช้ ในประเทศของตนนะฮะมาตรการก็ต่างกันไปบางประเทศก็ใช้มาตรการ stay at home อย่างที่อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังเป็น stay at home บางที่ก็บอกว่าเป็น shelter in place บางที่ก็บอกว่าเป็น quarantine รวมๆประชากร 3,900 ล้านคนหรือว่าครึ่งโลกนะฮะที่ตอนนี้อยู่ในบ้านกันดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าเราอยู่บ้านแล้วเราจะไม่มีเพื่อน ครึ่งโลกเนี่ยเป็นเพื่อนของเรานะฮะตอนนี้ มาดูในแต่ละประเทศหลายๆประเทศยังใช้มาตรการ stay at home อยู่สหรัฐยุโรปก็รวมถึงอิตาลีเยอรมันนะฮะอังกฤษที่ใช้ stay at home แล้วก็หลายประเทศในเอเชียอินเดียเนปาลศรีลังกา ส่วนประเทศที่ใช้มาตรการที่เรียกว่า curfew หมายความว่าห้ามออกนอกบ้านในช่วงเย็นหรือว่าช่วงดึกแล้วแต่ประเทศไหนจะกำหนดเวลาเท่าไหร่นะฮะประเทศไทยเป็นประเทศล่าสุดที่ประกาศใช้มาตรการเคอร์ฟิวในช่วงเย็นจนถึงเช้านะครับจะเริ่มตั้งแต่วันศุกร์นี้ก็หมายความว่า
อืม
ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งใน 26 ประเทศที่นำมาตรการเคอร์ฟิวมาใช้ นะครับส่วนประเทศอื่นอย่างที่บอกก็คือยังเป็น stay at home อยู่นะฮะเคอร์ฟิวเนี่ยถือว่าตอนนี้ถือว่าเป็นมาตรการที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดที่สุดละนะฮะมากกว่า
อืม
stay at home มากกว่า shelter in place ครับดังนั้นก็เป็น
อืม
ล่าสุดนะฮะตัวเลขล่าสุดส่วนผู้ติดเชื้อนี่ต้องบอกว่าเกือบจะถึง1ล้านคนเข้าไปแล้ว ทั่วโลก
ล่าสุดนี้เป็นอยู่ในเรือนล้านแล้วนะคะก็
อ่าฮะ
ไปอย่างรวดเร็วเราอัปเดตกันแทบจะไม่ทันแล้วแต่ก็พยายามที่จะอัปเดตให้ได้รวดเร็วที่สุดนะคะพูดถึงอีกหนึ่งประเทศที่คุณทรงพจน์ยังน่าจะยังพูดถึงอยู่ในกรอบของเอเชีย
ใช่ ครับ
ก็คืออินโดนีเซีย
ใช
นะคะตอนนี้อินโดนีเซียเหมือนกับหลายคนเคยตั้งคำถามไปในช่วงไม่กี่สัปดาห์มานี้ว่าเอ๊ะอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะมากเลยนะแต่ทำไมไม่มีการระบุตัวเลขของผู้ติดเชื้อหรือผู้เสียชีวิตจากโควิด
่ อืม
-19 มากเท่าที่เราคิดนะคะล่าสุดทางสำนักข่าวรอยเตอร์สบอกว่าตอนนี้ผู้เสียชีวิตจากโควิด
อืม
-19 ในอินโดนีเซียเพิ่มขึ้น 170 คนเฉพาะในวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นนะคะทำให้ตอนนี้ค่ะอินโดนีเซียเรียกว่าวิ่งแซงเกาหลีใต้ไปแล้วขึ้นมาเป็นประเทศที่มีผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 มากที่สุดในทวีปเอเชียนะคะไม่รวมกับประเทศจีนซึ่งจีนนั้นก็เป็นศูนย์กลางการระบาดของโควิด -19 ย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงธันวาปี 2019 นะคะ ทีนี้ทางการอินโดนีเซียเขาก็รายงานบอกว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 113 รายในวันพฤหัสบดีและผู้ติดเชื้อทั้งหมดตอนนี้ล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณ 1,790 คนก็ไล่ๆกับประเทศไทยอยู่เหมือนกันนะคะตัวเลขที่เพิ่มขึ้นแบบนี้นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บทบาทหน้าที่ของผู้นำอินโดนีเซียกันใหญ่เลยนะคะว่าตอบสนองล่าช้าต่อการระบาดของโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นอกจากนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อที่แท้จริงในประเทศที่ถือว่ามีประชากรมากสุดเป็นอันดับ 4 ของโลกเนี่ยอาจจะมากกว่าที่รายงานคืออาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่เห็นจริงนะคะเนื่องจากว่าการตรวจสอบยังไปไม่ทั่วถึงนอกจากนี้ข้อมูลสถิติโรคติดต่อของ
ครับ
London School of Hygiene and Tropical Medicine ประเมินด้วยนะคะว่า ตอนนี้ผู้ติดเชื้อในอินโดนีเซียเนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 22,000 ถึง 37,000 คนส่วนทาง Oxford บอกว่า
อืม
ไม่ใช่แค่นั้นหรอกค่ะน่าจะไปถึง 80,000 คนทีเดียวน่าติดตามนะคะ
โอ้โห
ค่ะอินโดนีเซียเนี่ย
คือตัวเลขที่รายงานเนี่ยนะฮะยังอาจจะจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้สะท้อนตัวเลขที่แท้จริงใช่ไหมอืม
ค่ะอินโดนีเซียเนี่ย
อาจจะมีอะไรที่ยังไม่พบ
ใช่เขาถือว่าเป็นประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะแล้วก็เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในอาเซียนด้วย
ครับ ใช่
แล้วก็อีกประเทศหนึ่งเนี่ยค่ะที่มีประชากรมากในอาเซียนก็คือฟิลิปปินส์ที่มีประชากรมากกว่า100ล้านคนเนี่ยค่ะคุณทรงพจน์คะตอนนี้สถานการณ์ในฟิลิปปินส์เป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับการระบาดของไวรัสโควิด-19
อืม ครับ ฟิลิปปินส์ก็เหมือนกับคล้ายๆกับหลายประเทศในอาเซียนนะครับคือยังพบผู้ติดเชื้อในระดับหลักพันอาจจะเป็นพันกว่า2,000กว่าส่วนของฟิลิปปินส์เนี่ยตอนนี้ มากกว่า 2,600 คน ผู้เสียชีวิตของฟิลิปปินส์เนี่ยเกิน100คนไปแล้วนะครับถือว่ามากกว่าประเทศไทยแต่ว่าตัวเลขที่เห็นว่าอาจจะยังไม่มากเท่ากับประเทศทางยุโรปหรือว่าทาง อเมริกาเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าการตรวจเนี่ยยังไม่ทั่วถึงอย่างที่คุณนิติการบอกไปอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับถึงกระนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าระบาดในประเทศอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ขึ้นมามากๆเนี่ยมันจะลำบากเพราะว่าระบบสาธารณสุขเนี่ยอาจจะยังไม่ดีเท่ากับทางประเทศตะวันตกดังนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
รัฐบาลของประเทศเหล่านี้ก็เลยต้องพยายามที่จะควบคุมใช้มาตรการควบคุมตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะโดยฟิลิปปินส์เนี่ยประธานาธิบดีโรดริโกดูเตเต้เนี่ยค่อนข้างที่จะบอกว่า เราก็ได้ยินชื่อเขามานานนะแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบดูเดือดแล้วก็เข้มงวดมากกับมาตรการที่ออกมาแต่ละอย่างรวมถึงการปราบปรามยาเสพติดล่าสุดประธานาธิบดีดูเตเต้ก็ออกมาบอกว่าตำรวจถ้าเกิดว่าเห็นคนที่ละเมิดคำสั่งนะคือคำสั่งให้อยู่ที่บ้านอย่าออกไปไหน stay at home ถ้าไม่ไปไหนถ้าไม่จำเป็นเนี่ยนะ แล้วเกิดว่า คนที่ออกมาแล้ว สร้างความเสี่ยงหรือสร้างอันตรายตำรวจมีสิทธิ์ยิงได้ทันที
อื้อ
โอ้
อันนี้ถือว่า
ฮือ
กลัวแล้ว
คนฟังแล้วก็ตกใจเลยโอ้โห
<laughs>
กลัว
ยิงเลย
ค่ะ
จริงๆค่ะ
นะฮะอันนี้
เออ
ค่ะ
คือประเด็นในฟิลิปปินส์เนี่ยอาจจะมีความซับซ้อนมากกว่านั้นเพราะว่าเขาเกิดการประท้วงด้วยมีกลุ่มคนยากจนอยู่ในชุมชนในกรุงมะนิลาเนี่ยซึ่งค่อนข้างแออัด
อืม
เขาเดินประท้วงมาตรการของรัฐบาลความช่วยเหลือซึ่งไปไม่ถึงพวกเขาเขาก็เลยตำรวจเนี่ยก็เลยต้องค่อนข้างที่จะตื่นตัวอยู่ตลอดเวลารวมถึงผู้นำฟิลิปปินส์เขาก็เลยต้องออกมาสั่งการเช่นนี้ก็ถือว่าน่ากลัวก็หวังว่าหลายๆประเทศจะยังไม่ไปไม่ถึงอย่างนั้นนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็เห็นว่ามีหลายประเทศที่มีมาตรการลักษณะว่ามีทั้งไม้อ่อนมีทั้งไม้แข็งก่อนหน้านี้ใกล้ๆก็มีรายงานเรื่องอินเดียบอกว่าถ้าคุณเนี่ยละเมิดมาตรการล็อกดาวน์ออกมาข้างนอกก็ตำรวจสามารถที่จะเรียกคุณไปวิดพื้นหรือว่าเรียกคุณไปซิทอัพได้นะคะแต่เขา
จริงๆจะมอง
โดนตีใช่ไหมหรือโดนตี
ก็มีไม้อ่อน ใช่เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าตำรวจอินเดียก็ต้องทำงานหนักขึ้นเพราะว่านอกจากจะโบกรถจราจรดูความปลอดภัยบนท้องถนนแล้วก็ต้องใส่หมวกกันน็อกเป็นรูปโควิด-19 อีกนะคะที่ต้องให้ข้อมูลประชาชนเพื่อให้เข้าใจว่าควรอยู่กับบ้านนะล่าสุดก็มีเป็นโล่มีเป็นไม้คทาตกใจนึกว่าเซเลอร์มูนอยู่เหมือนกันนะคะส่วนที่เคนยาค่อนข้างจะโหดร้ายเพราะว่าเขาประกาศที่จะให้ล็อกดาวน์ประเทศรวดเร็วมากในระยะ 14 วันปรากฏว่าประชาชนรับมือไม่ทันก็
ครับ อืม
โดนเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตรวจตรา แล้วก็ใช้แส้หวดถ้าทำผิดถ้าไม่ปฏิบัติตามมาตรการล็อกดาวน์นะคะก็ถือว่าน่ากลัวทีเดียว
อืม โอ้ ครับ
ค่ะฟังมาตรการของแต่ละประเทศนี่ก็รู้สึกร้อนๆหนาวๆเลยนะคะตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะกลัวไวรัสดีหรือว่ากลัวการลงโทษดีอย่างการวิดพื้นเนี่ยก็เหมือนจะเป็นไม้อ่อนนะคะแต่อย่างดิฉันเนี่ยเป็นคนที่แขนไม่ดีเท่าไรถ้าเจออย่างนี้เข้าไปก็เรียกว่าน่าจะเป็นไม้แข็งได้เหมือนกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ได้ฟังมาตรการที่แต่ละประเทศเนี่ยเขาก็มีวิธีในการรับมือกับการล็อกดาวน์แล้วก็การเคอร์ฟิวกันไปแล้วคราวนี้อยากจะมารับทราบถึงคำแนะนำจากพี่ใหญ่บ้างอย่างเช่นองค์การอนามัยโลกเนี่ยค่ะคุณนิติการคะตอนนี้ล่าสุดเนี่ยทางองค์การอนามัยโลกมีคำแนะนำยังไงบ้างคะสำหรับการปฏิบัติตัวในช่วงที่ไวรัสกำลังระบาดแบบนี้ค่ะ
นอกจากจะให้เราล้างมือตลอดเวลาแล้วก็พยายามที่จะ social distancing กันให้เป็นกิจวัตรประจำวันแล้วนะคะ ล่าสุดองค์การอนามัยโลกกลัวว่าประชาชนกว่าครึ่งโลกเนี่ยจะเหงา ก็เลยผลักดันสนับสนุนจับมือกับบรรดาผู้ผลิตเกมทั่วโลกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะสนับสนุนให้มีการเล่นเกมออนไลน์กันนะในช่วงที่กักตัวกันอยู่แต่บ้านเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะคะ องค์การอนามัยโลกไปจับมือกับผู้ผลิตวิดีโอเกมชั้นนำหลายที่เลยบอกว่ากักตัวอยู่บ้านก็เล่นเกมได้นะคะ
อืม
ภายใต้แฮชแท็กที่เรียกว่า Play Apart Together ก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจ เพราะว่าตอนนี้บริษัทผลิตเกม 18 รายบอกว่าอยากจะร่วมมือกับอนามัยโลกในเรื่องนี้นะคะ โดยทางสำนักข่าวบลูมเบิร์กบอกเมื่อกลางเดือนมีนาคมว่ามีทางอิตาลีเทเลคอมอิตาเลียนะคะ ผู้ให้บริการโทรคมนาคมของอิตาลีบอกว่าอัตราการใช้อินเทอร์เน็ตของบริษัทเนี่ยพุ่งถึง 70% แต่รัฐบาลยังใช้ตั้งแต่รัฐบาลพยายามที่จะใช้การกักตัว ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการเล่นวิดีโอเกมล้วนๆเลยนะคะ ไม่แปลกสหรัฐอเมริกาค่ะ Verizon บอกในทิศทางเดียวกันเขาบอกว่าผู้ใช้ Verizon หลายคนเนี่ยมีกิจกรรมที่เน้นไปในการเล่นเกมออนไลน์เพิ่มขึ้นถึง 75% ในช่วง 2 สัปดาห์ของเดือนมีนาคม ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่พุ่งสูงขึ้นนับตั้งแต่ทางสหรัฐอเมริกาในหลายรัฐเริ่มประกาศให้ประชาชนเนี่ยกักตัวอยู่แต่บ้านนะคะ แต่อย่างไรก็ดีมาตรการแบบนี้เนี่ยถือว่าสวนทางกับแนวทางของอนามัยโลกที่เคยออกมาบอกเมื่อปีที่แล้ว ว่าจุดยืนของอนามัยโลกเนี่ยบอกเลยว่าพฤติกรรมการติดเกมเป็นอาการป่วยทางจิตที่ต้องได้รับการบำบัดรักษาเช่นเดียวกับโรคอื่นๆนะคะ
ตอนนี้ในการติดเกมอาจจะรักษาง่ายกว่าการติดไวรัสมั้งคะ
อ่าอ๋อ ใช่แล้วก็
แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีข้อแตกต่างนะคะระหว่างการติดเกมกับการเล่นเกมเพื่อเป็นการ
ทาง
ใช่
ยังไงล่ะเพื่อคลายเครียดในชีวิต
ผ่อน
อืมจริง
ประจำวัน
คลายอือฮึ
แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือน
ใช่เพราะว่าตอนนี้ค่ะ
ทางอนามัยโลกเนี่ยไม่มีทางเลือกใช่ไหมเพราะว่าเขาต้อง
ใช่
พยายามให้คนอยู่ที่บ้านและเด็กนักเรียนก็ไม่ได้ไปโรงเรียนก็ต้องอยู่ที่บ้าน
ถูก
ใช่
ทำยังไงจะให้เด็กติดที่บ้านก็เลยอาจจะบอกว่าตอนนี้ติดเกมไปก่อนก็ได้เล่นเกมไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขกันทีหลัง
ก็เห็นใจกันเพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้ถ้าไม่ให้เล่นเกมก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะเพราะว่าการที่อยู่กับบ้านนานๆเนี่ยค่ะมันก็ทำให้เกิดสิ่งที่เราก็พูดกันมาหลายครั้งแล้วสิ่งที่เรียกว่า Cabin Fever ว่าอยู่บ้านนานๆก็อาจจะทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้อันนี้ไม่ใช่
ใช่
แต่ก็เห็นใจ
แค่ว่าติดเกมแล้วจะรักษาง่ายกว่าการติดไวรัสนะคะการติดเกมอาจจะรักษาง่ายกว่าการเป็นอาการซึมเศร้าก็ได้เช่นกัน ค่ะคุณทรงพจน์คะล่าสุดนี้ทราบว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งชื่อดร.ฟาวซี่เนี่ยที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยซึ่งเป็นคุณหมอที่ออกมาแนะนำในเรื่องของการให้ประชาชนเนี่ยรักษาระยะห่างทางสังคมแล้วก็อยู่ที่บ้านมากขึ้นแต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะทราบมาว่าทางคุณหมอเองเนี่ยเหมือนกับว่าจะถูกคุกคามอันนี้ไม่ทราบว่าเรื่องราวเป็นยังไงมายังไงคะ
ใช่ ครับก็คือดรแอนโทนีฟาวซีซึ่งเป็นผู้อำนวยการของศูนย์โรคภูมิแพ้และโรคติดต่อของสหรัฐซึ่งถือว่าเป็นหัวเรือคนสำคัญในการต่อสู้กับการระบาดของโคโรนาไวรัสเนี่ยนะฮะ เขามีมาตรการหลายๆอย่างที่ออกมาอย่างเช่นให้คนเนี่ยอยู่กับบ้านอย่าออกไปไหน อย่าไปใกล้กับใครให้ social distancing เนี่ยเป็นความคิดของคุณหมอส่วนใหญ่นะฮะแล้วเสร็จแล้วก็มีกลุ่มที่ไม่ชอบความคิดนี้
อืม
แล้วก็บอกว่าคุณหมอเนี่ยพยายามที่จะทำให้สถานการณ์ต่างๆดูเลวร้ายหรือเปล่าในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาออกมาพูดเนี่ยทำให้สถานการณ์เนี่ยดูดีแล้วบอกว่าอยากจะ ให้คนเนี่ยเปิดธุรกิจกลับไปทำงานกันได้ในอีก2สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณหมอเนี่ยออกมาแล้วก็พยายามพูดขัดกับประธานาธิบดีทรัมป์ก็เลยทำให้กลุ่มขวาจัดอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่พอใจ ก็เลยไปขู่คุณหมอขู่เนี่ยมีทั้งขู่ออนไลน์โทรศัพท์แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีแฟนๆของคุณหมอเองหมายความว่าพอคุณหมอมีชื่อเสียงเนี่ยคนก็ชื่นชอบเยอะก็พยายามที่จะเข้าใกล้คุณหมอ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะตอนนี้ก็เลยทางทำเนียบขาวรัฐบาลสหรัฐก็เลยต้องจัดชุดรักษาความปลอดภัยพิเศษให้กับคุณหมอ
อ๋อ
ต้องเฝ้าคุณหมอตลอดเวลารวมทั้งเวลาอยู่ที่บ้านด้วยนะคือคุณหมออยู่ที่บ้าน
อ
อืม
ไม่ได้ออกงานก็ต้อง
ืม
มีชุดรักษาความปลอดภัยเนี่ยคอยล้อมรอบคุณหมออยู่ก็
อืม
ถือว่าเป็นเรื่องที่เรา ค่อนข้างที่จะฟังแล้วก็โอ้โหขนาดคุณหมอเนี่ยอุทิศตัวขนาดเจ้าตัวบอกเองนะฮะบอกว่าไม่กลัวภัยคุกคามอะไรพวกนี้เลยเพราะว่าเขาตัดสินใจที่จะกระโจนเข้ามาทำหน้าที่นี้แล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็บอกด้วยว่าเป็นชีวิตที่เลือกแล้วอันนั้นคือคุณหมอแอนโทนี
ค่ะ อืม <chuckles>
ครับ
โอ้โฮ
ค่ะ
idol เลย
ไอดอล
วันนี้ข่าวสุดท้ายนะคะเราก็มาจบกันด้วยอีกเรื่องหนึ่งที่เอาเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับไวรัสบ้างค่ะคุณนิติการคะแต่ว่าก็
ครับ
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่ข่าวดีสักเท่าไหร่มั้งเป็นข่าวจากทาง NASA ใช่ไหมคะว่าต่อไปนี้เขาอาจจะมีการพิจารณาใหม่เรื่องการส่งคนไปสำรวจที่ดวงดาวอื่นๆ
ก็เป็นเรื่องที่เราหลายคนบอกถึงภารกิจไม่ว่าจะไปดวงจันทร์หรือว่าจะไปดาวอังคารพูดกันมาก็ทำให้หลายคนมีความใฝ่ฝันโดยเฉพาะคนที่อาจจะชื่นชอบมองไปบนฟ้าและฉันอยากจะไปอยู่บนนั้นนะคะทาง NASA เนี่ยประกาศปิดรับสมัครผู้ที่สนใจไปอบรมเป็น1ใน12นักบินอวกาศชุดใหม่ก็คือเขาเตรียมที่จะ หานักบินอวกาศกลุ่มใหม่ที่จะไปสำรวจดวงจันทร์และสำรวจดาวอังคารในอนาคตอันใกล้นะคะ โดยปรากฏว่า ความน่าสนใจก็คือมีคนแสดงความสนใจ 12,000 คนคุณแต่รับแค่ 12 คนเท่านั้น แล้วก็ถือว่าเป็นการส่งใบสมัครเข้ามาเป็นปริมาณสูงสุดในรอบ 3 ปี คือมีความสนใจในแง่ของดาราศาสตร์แง่ของอวกาศเนี่ยมากยิ่งขึ้นก็เป็นไอเดียที่น่าจะเป็นเชิงบวกนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยก็
หนีไวรัสหรือเปล่าคือไม่อยากจะอยู่บนโลกแล้ว
<chuckles> ก็แหมเขาต้องใช้เวลาฝึกฝน
อยากเป็นหญิงดาวอื่นแทน
เพราะว่ากว่าจะต้องผ่านไปรอบคัดเลือกนี่ไม่ใช่ง่ายๆ
อ๋อ
เขากำหนดไว้ 12 คนที่จะต้องไปเข้าร่วมโครงการที่เรียกกันว่า Artemis ก็คือไปเยือนดวงจันทร์ในพื้นที่ที่ไม่มีใครไปถึงด้วย รวมถึงการไปสำรวจดาวอังคาร
อืม
ก็คือน่าจะแบ่งกันคนละโครงการนี่แหละ ทีนี้ NASA เขาก็เปิดรับสมัครกันมาหลายโปรเจกต์หลายโครงการตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1960 แล้วนะคะ แล้วเขาต้องผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มข้น ถ้าใครเป็นคนที่ชื่นชอบหนังไซไฟเกี่ยวกับอวกาศเนี่ย ก็อาจจะเคยได้เห็นกันบ้างว่าวิธีการฝึกฝนนักบินอวกาศเนี่ยมันเข้มข้นขนาดไหน แล้วกว่าจะคัดได้เนี่ยมาได้ทั้งหมดประมาณ 350 คนเท่านั้น และในปัจจุบัน NASA นะคะมีนักบินอวกาศที่พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่อยู่แค่ 48 คน เพราะฉะนั้นการที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยทีเดียว
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณนิติการนะคะ แล้วก็คุณทรงพจน์ที่มาแบ่งปันเรื่องราวให้เรารับฟังกันค่ะ ขอบคุณท่านผู้ติดตามเพจ VOA Thai ทุกท่านด้วยนะคะ นอกจากทางเพจของ VOA Thai แล้วยังสามารถติดตามทาง Facebook www.voathai.com และทาง ขอโทษค่ะ และทาง YouTube และ Instagram ของ VOA Thai ได้เช่นกันค่ะ ก็วันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ รักษาสุขภาพและรักษาระยะห่างทางสังคมในช่วงที่วิกฤตไวรัสระบาดรุนแรงขึ้นค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ